สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ
นอนอยู่ที่บ่เมียติ
โอ้เขากำลังมา
นี่
เจ้าว่าคอยรอบ่หมู่บ้านนี่
คอยคอยคอยว่ามันคือหาซุ่มซุ่มมาล่ำไปเปิดเปิดหมวกอยู่น้ำมัน
โอ้ย
อยู่น้ำตลาดนัดเขาว่าที่ว่าอยู่วัดนี่
เว้าดีเนาะว่า
เอาอีหลีมันว่าใส่ชุดแดงไปแล้วเขาว่ามาล่ำไปเปิดหมวก
ว่า ว่าสิเลี้ยงหม่ำบ่เลี้ยงแล้วล่ะมื้อนี้ว่าสิออกไปซื้อหม่ำมาให้กินบ่บ่
ไปไปซื้อมากินนะ
เจ้าสิกินบ่
เย็นเย็นอยู่กินข้าวสวยพอดีเช้าเช้าปั้นมาแล้ว
แม่นเขาสวยๆพุ่นล่ะ
เออเออ
หม่ำแม่นบ่หม่ำเนื้อหรือหม่ำหมูเนื้อ
เอาเอาเนื้อซะ
เออ แต่ว่าข่อยรออยู่แม่นบ่
เออเจ้าคือหมอลำเปิดหมวก
โอ้ย บัดสิว่า ยายดู ว่าคือว่าเฮาว่า ว่าเฮาคือหมอลำเปิดหมวกพะนะ
มือว่านนี่เพิ่น เพิ่นใส่ชุดชุดแดงๆเขาว่าแม่นแม่นหมอลำเปิดเปิดหมวกอันชุดแดงๆ
ว่า
โอ้ยรอกระดอยยังว่าบาป
อันไป อันไปรับอยู่ร้าน
เดี๋ยว ว่าสิให้เงินห้าร้อยมื้อนี้บ่ให้แล้ว
เลยบ่ได้เลยบ่ได้เลยบ่ได้เลยเจ้าน่ะ
บ่บ่บ่ บ่ให้บ่ให้
ล่ำมันชุดแดงๆยืน
เอาข่อยข่อยว่าสิให้เจ้าข่อยว่าสิให้เจ้าอีหลีได้มื้อนี้ห้าร้อย
ยืน ยืนอยู่สถานีตำรวจเขาว่าเป็นเจ้ากันละชุดชุดแดงๆคือกันมือนึงเขาว่าที่ท่วงอยู่อันเข้าไปตลาดวันอาทิตย์ไหม
โอ้ เออเออ
ใส่ชุดคือเจ้าเลยแต่กันใส่ร้องเพลงโอ้ยมันหมาดเงินนี่เท่านั้นน่ะ
บ่ หมานหมานหมาน
เออเท่าไรเท่าผู้เดียวเราร้องเพลงทุกสไตล์เพิ่นเล่าเพลงอยู่หัน หากินง่ายแท้ท่านเรา
สรุปว่าข่อยคือหมอลำเปิดหมวกกันบ่
เออบ่เจ้าไปก็ได้ได้ล่ะไปข่อยข่อยทำทานไปยู่ให้รถรถให้เจ้าก็ได้
บ่
เขาออกเคียงเสียงหน่อยจังกันแต่เราข่อยสิเป็นผู้ยู่
เอาเครื่องเสียงข่อยก็มีอยู่แหม
เออเออมีเขามา
เออ เออ
มือใดเฮาบ่มีงานเฮาก็ไปหาร้องน้ำตลาด
เจ้าก็ใส่สูทเจ้าก็ใส่สูทเว้าคือดิ้งหน่องเด้อ
เออเออข่อยสิเว้าข่อยสิเป็นโคโคโคศก
เออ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 
เออ อ่าพบกับการใช้วิไลไลไลศิลป์นะผลงานเพลงนี้ในยุค
แต่ว่า วันที่สิบแปดสามคณะนี่เจ้าต้องเป็นพ่อโศกเด้
เฮ้ยหาบ่อะไรเป็นคนถูกเลย
เออ
นี่
นางเอกข่อยบ่มาเด้
สิบ เอาเราไปเราไปยัง
นี่เนี่ยนะเอก
แล้วว่าเราอั่นบ่บ่ทันไข้
โอ
เจ้าเป็นแดนเซอร์เด้อ
้ขาดขาดนางเอกเลยบัดนี้ขาด
เจ้าเจ้าเด้อเจ้าแม่นุ่ยเจกร
ฮะ <laughs>
ตายแล้วข่อย
เออ
นางเอกบ่มาเฮ็ดจั่งใดบาดนี้
นางเอกว่ามาเจ้าเฮ็ดจังไดบัดนางเอกขาด
เออ
ฮะ
เฮ็ดจั่งใด พระเอกเต็ม
ว่า
เจ้าเจ้า
พระเอกเต็ม พร้อมไหมนี่สิบแปดงานใหญ่นะเตรียมตัวนะ สิบแปดงานใหญ่โอเคพร้อมนะ โอเคนะ
ครับครับ
มาลัยเพียบมาลัยเพียบทีมงานหาเด็กๆโอเคนะ
ครับครับ
โอ้ พระเอกเต็มรับปากแล้วเว้ยครับครับครับ พระเอกเต็มครับครับครับ เอากินหม่ำมันบ่
เอามามามาหมูบ่ต้องเอาหมูได้มัน
โอ้ของกระบอกกินได้งัว
โอ้สั่ง สั่งเอาอย่างเดียวเนาะ
เอาแต่แซ่บเล่าว่าให้คอยเสนอเราคอยเสนอตัว
บ่ข่อยรอบ่หมู่บ้านนี่ฮะ
คือหมอลำเปิดหมวก
บ่แม่นใส่สุดอีนี่แหมใส่สุด
ว่า
บ่เป็นใส่สุดหมอลำแหม
แต่ว่าแต่ว่าชุดมันชุดเก่าเนาะชุดเก่าแต่พี่ไก่
บ่แม่น สุดอีนี่แหมสุดร้องเพลงธรรมดาเนี่ยรอบ่
สุดร้องเพลงธรรมดาเราบ่เห็น
คอยบ่เห็นบ่
เราบ่เห็นเอาให้เราเบิ่งแหน่
เราบ่เห็น
เออคอยบ่เห็นคอยเห็นแต่ชุดแดงๆคอยว่าหมอลำเปิดหมวก
โอ้เจ้าบ่ คือว่าแล้วเราบ่แม่นคนโซเชียล
แม่น เออ
ไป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 
คอยเห็นแต่เจ้าย่างไปพูดกับชุดแดงๆนี่แหละ
พวก พวกผู้เฒ่าโบราณไปไปไป
ตอนผู้ใครไปไปก็ไม่ได้ดูแล้วเจ้าชุดแดงๆ
ไปไปไปอยู่น้ำหนิงหนองคุณไป โอ้
<laughs>
สุดมาละเปิดหวง ข้าเจ้าเฮ็ดกับเขาว
อิ่มแล้วข่อยกินอิ่มแล้วเด้ ข่อยซุปหน่อไม้แหม กินแล้วมีตองเฮ็ดหยังกิน
ยายหนุ่ยบ่อยู่เด้
แม่หน่วยไปยัง
กลับบ้านด่วน
เอาโอ้เราบอกอยู่หมู่บ้านนี่
อืม
เข็มเข็มมันจะออกมาไงบ่นี่ พระเอกเข็มออกมาเด้อ
ไปไส
บอกพระเอกเข็มออกมาให้แน่
ออกมาเฮ็ดหยัง
อย่าออกมาซาหลาย
เป็นหยัง
เพิ่นสิเอาชุดให้
โอ้
ทำอะไรกิน
ผัดเผ็ด
โอ้ขวด
ตำหยังเกาะ
ผัดเผ็ดกับ
โอ้ผัดเผ็ด
เออ
น้ำมันเผือกกับบ่มีอยู่เนี่ย
โอ้
โอ้ในทางนั้นว่ามีติ
บ่มีหาแล้ว
ไปเอาบ้านใหญ่พุ่นตัวเนาะ
ก็ไปเอาพุ่นจ้ะ
ไปแล้วรอบนึงโอ้ยไก่ให้
โอ
เอาที่
้
ไก่มานะ
ย
ไปอยู่สิไปอยู่สิไปอยู่แต่ว่าจมจ้ะ
ไก่ไก่บ่ซ้ำบ่ข่อยมาดอก
พอเบิ่งสิค่ะปัญหาจะไม่มีมันไม่ได้หนึ่ง
แม่ครัวใหญ่
กระเดาเลยกระเดา
โอ้นี่ไงไม่ต้องไป
โอ้ตาเนาะบาดอันนั้นเห็นดีดีเลย
แมน แมน
เออ
มืดไปได้ก็เห็นบ่
มืดปานใดก็ค้ำเอา
เอาใจสิละ
อย่าค้ำสองมือแนวนั้นเขาค้ำมือเดียว
เอาครับมือ
เออค้ำสองมือมันคือ
เออ
มันคือหาปลาไหม
แม่นคือร่วมป่าเนาะ
อันนั้นมันอันนี้มันหา
เออ
เออ เอา
เอาใจที่ล่ะ
นี่ครับ
เอาใจอยู่ค่ะ
ผัดเผ็ดปลาดุกนะครับวันนี้
ไปฮะ
โอ้ยนี่บ่สิบเอ็ดโลได้ซ้ำนี่น่ะ
อืม
เอาคือได้นิดเดียว
อีหยังอ่ะ
ปลาดุกสิบเอ็ดโลมันคือได้ซ้ำนี่แต่ว่ามันก็หลายเติบใช่ล่ะ
หลายอยู่เพราะว่ามันหลายอยู่
มันตัวใหญ่เนาะ
อืมตัวใหญ่
อืม
ทอดแล้วมันสิบ่ติดกระทะบ่ฮึ
บ่ทอดดิผัดสดแหม่
บ่ทอดเขาจะเอากินพัดเลยนี่
โอ้ผัดโอ้ผัดผัดเป็นน้ำเลยบ่
ผัดเป็นน้ำสดแหม่ผัดเป็นสด
นึกว่านึกว่าทอดแล้วก็มาผัดถึงน้ำเกิดอยาก
ทอดทอดแล้วพัดจังแซ่บ เนาะมันจังบ่ข้าวดิ
แม่น
ไปอีกจักหน่อยก่อน
อืม
ทอดแล้วพัด
ใส่หลายคนบ่กินดอกมะเขือ อีหลี ใส่แล้วก็ทิ่มซื่อๆ
ต้มอีหยังกันนี่ต้มหน่อไม้
ต้มหน่อไม้ให้ครู่เอ นั่งฟังมันเป็นนั่งฟังหรอก
โอ้มันตัวใหญ่มันก็ได้หลายแล้วเนาะมันในตัว
อืม
มันเป็นนั่งฟังหรอก
ทางทางนี้
ทอดกรอบๆเนาะ
เอาเอาเริ่ม
แม่นแล้ว
ทอดทอด
บัดนี้
ก็ผัด
แล้วมาพัด
ผัดเผ็ดใส่
แซ่บ
เอามือสำรองวันนี้
ไม่ใช่มือสำรอง
แค่ตัวสำรอง
โอ้
โอ้ ได้กินมั้งเนาะกูมื้อนี้
โอ้ยออกยากคนเนาะ
เอาเพิ่นเอามาไว้ในอะไร
เออ
พี่เอาไว้พี่ก็บ่ได้นี่
แม่น
แก๊สก็หมดบัดเอา
เอากับแม่ครัวคนเอาไว้แม่แม่ครัวมันใหญ่คนเอาไว้แม่
เอาไว้ใส่
เอาไว้นี่ให้จังไดสิติดได้นี่เอา
นี่เด้
หืม
แนวยิงแหม
ติดบ่ได้ นวล
โอ้ยหาอิหยังก็บ่เห็น เมื่อยนำแม่ครัวเด้
เพลงใดก็ว่าเป็นตะแล้วว่าเด้มื้อนี้มื้อ
จัก
ตั้งมือเศร้าตั้งตีห้าพุ่น
นี้เป็น มื้อนี้ มื้อนี้เป็นตะแล้วบ่มื้อนี้
ตั้งตีห้าพุ่นน่ะ
แล้วไปจักมื้อ
ฮะ
ฮะ
มื้อแลงก็มามั้ง
มืออื่น
นี่
ตั้งตีห้าพุ่นเพิ่นฝากไอ้สามไว้ทีดิฝากสามไว้ต้องแล้วมาเบิ่งซอย สามได้บอกว่า เฮ็ดไปโหลดหนึ่งเขาไปโหลดตามมา
แก๊ส แก๊สมันหมดแล้ว
แมน
บ่ได้กินดอกเจ๊ดูกเอ้ยแบตหมดเอ้ยแก๊สหมด
แมนข้างหลังกับมาเขาเตรียมไว้อยู่
โอ โอเคเลย
ข้างหลังก็มี โอ้ยอายเอ้ย
มือสำรองครับ
มือสำรองค่ะมือสำรอง
จะเป็นยังไงรอ ติดตามครับ รอติดตามมือสำรองนะครับ วันนี้ฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงใจว่าสิซ้อมหมอลำสิบโมงคือบ่คือดอก
สอบสิบโมงบ่
อืม
สิบโมงอันเช้านี่บ่
สิบโมงแลงมั้ง <laughs> บ่มีไผมาดอก
โอ้ซ้อมหลังบ้านพุ่นบ่
แม่น
ซ้อมหลังบ้านใหญ่
อืม บรรยากาศ
บ่แม่นตอนบ่ายมานี่บ่
บ่นะ
แม่นเด้เขาเจ้าวายเด้
เอาเห็นในเลยกลุ่มเลยเด้
บ่
อ่านนักดนตรีซ้อมสามโมงฮอดเที่ยง
เห็นไอ้กุ้งมันอ่านให้ฟังบอกว่า
บัดนี้หมอลำมาหมอลำฮือแดนเซอร์ฮือบ่ายฮอดอันหกโมงแลง
อ่า แดน
บ่รู้แต่ว่าไอ้กุ้งว่ามันสิมาเป็นบ่แม่นแดนเซอร์บ่คือจั่งใดไอ้กุ้ง
แดนเซอร์มั้ง
แดนเซอร์ก่อนบ่
ว่าอยู่
แดนหมอลำในกลุ่มบ่มี
แล้วจั่งหมอลำบ่
อืม
หมอลำมีแต่ซ้อมในเทิงบ้าน เขาเร่งเอาแดนเซอร์ก่อน
แล้วก็อันอันอันมาอันเล่นใส่ดนตรีว่าจั่งซี้แหม
ก็แดนเซอร์ใส่ดนตรี
ตอนแลงแหม
แดนเซอร์ใส่ดนตรีเขาจะเอาดน
แดนเซอร์ใส่ดนตรี
แดนเซอร์คอนเสิร์ตก่อน
บ่
หมอลำยังว่ามัน มัน มันมีแต่เพลงเต้ยแหม เพลงเต้ยมันก็เพลงตลาดทั่วไปแม่นบ่ล่ะ ก็จับเรียงเรียงเรียงใส่กัน
แม่น เด้แม่ยายต้องหมู่นี่เด้
ฮะ
แดนเซอร์เจ้าแหมเจ้าคือหันใจใหญ่จั่งซั้น
เมื่อย
เต้นเบิ่งกันน่ะแม่ยายต้องเต้นเบิ่งกันน่ะสอบเจ้าสอบผ่านบ่เอา
เออ
บ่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 
หาแดกดากวันที่สิบแปดนี่แหม
ห่าแดก
ไปบ่ล่ะ
เอาซ้อมเต้นซ้อม
แม่ครัวแม่แม่ครัวกับเป็นพนักงานเย็บสิไปเต้นได้จั่งใดมันบ่แม่นดิ
เอาบ่เกี่ยวกันเลย
เอ้า บัดเห็นแม่ครัวคือ
ตั้งแต่แต่พนักงานเย็บนี่มีแต่แดนเซอร์เด้อ
แล่น แล่นไปขับรถซั้น อืม
แม่นบ่
เออ
เออ
แดนเซอร์เขาคือมาเย็บซั้น
แม่นบ่เกี่ยวกัน
โอ้
เจ้าอย่า
เลย
ยเต้นบ่เป็นดอกอ้ายเอ้ย
เจ้าอย่าหาทางออก
เออบ่เกี่ยวบ่เกี่ยวกันเลยเจ้า
อย่าหาทางออก เจ้าต้องเป็น อ่า ทีมงานห่าแดกดาก
เออ
แต่งหน้าขึ้นเต้นเลย เอ้า
ว่าจั่งไหน
ขอบคุณครับอาจารย์บูด ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง โอ้ย แดดร้อน
โอ้ยใหม่แล้วใหม่แล้ว
เปิดไฟแรงโพด บรรยากาศทางนี้มีเป็นจั่งใดแหน่น้อ ทีมงานก็ โอ๊ย หอม ว่าสิไปถ่ายช่างเพิ่นก็ อั่น เพิ่นเปิดเพลงแหมก็เลยบ่ได้ไปถ่าย จักหน่อยสิออกไปซื้อ อั่น หม่ำมาให้พ่อใหญ่หวังอยู่ ข้อยสิไปเก็บ ซื้อเนื้อทอดมากินนำ โอ้ย มือมิกคนใหม่นะครับนี่ ป๊าด อาบน้ำซักผ้ามื้อนี้ครับพี่น้อง ฝากถึงเสี่ยนนท์เด้อ ลูกน้องจะเปลี่ยนไปแล้วอาบน้ำซักผ้าพร้อมพี่น้องห้าแดกดาก อุ้ยรอขนาดเลย อิหยัง
ที่ ที่ใช้อันที่ไล่ที่ไล่เมื่อไหร่อันอัน ห้าแดกดากกัน
โอ้ยจักน้ำบอลแล้ว <laughs> สิบแปดได้ยินว่าสิบแปด อ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ
คือว่าแขกรับเชิญหลายใช่ปะ
อืม พอกันคลิปหน้าครับผม